ครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้ มากรีดยางตามเคยครับผม ใกล้เสร็จละ เหลือบ่กี่ต้นครับ ถ่ายคลิปให้เบิ่งครับ อาจจะบ่ชัดเท่าใดครับ เพราะมันมืดเวลากลางคืน แต่ก็มาคนเดียวพร้อม ผมมีคนถือกล้องให้ครับ รับชมกันนะครับ อย่างมีดนิดนึงครับเวลาปัก จะ จะจะเห็ดแบบนี้ครับนี่ใส่แบบนี้มัน ก็ถึงความยางครับเอียงมีดนิดนึงแบบนี้ครับ นี่ครับ กรีดมากบางครับ ประมาณนี้แหละครับ อากาศเย็นครับช่วงนี้ครับ ยางเกล็ดไหลดีครับ บางคนก็กรีดเสร็จแล้วครับ แต่ผมยังทันเสร็จครับ ต้นต่อไปครับ แต่ก่อนนี่มีคนถือกล้องให้ครับลูกสาวถือให้ ช่วง เฮ็ดคลิปใหม่ๆครับ ช่วงนี้ก็เนี่ย ถือเอง แบบนี้แหละครับ หายางอาจจะบ่สวยอะไรครับ เริ่มกินมีดที่สองครับมีดแรกได้ประมาณนี้แหละ ถ้าลอกขีดเส้นนี่ก็ดีกันครับ ลอกขีดเส้นออกก่อนแบบนี้ เพราะหยังติ เพราะเราจะเห็นห้อยรอยกรีด เขาลึกเขาตื้นได้สบาย อย่างมีดนิดนึงครับ ตวัดออกมา ถ้ากระตุกเป็นเนี่ยยางออกดีครับผมกระตุกก็เป็น ลากกับพยายามลากสั้นๆเนาะครับ จะลากเงี้ยแต่ลาก ยางข้นดีครับช่วง ต้นตอมไปครับ กล้องอาจจะสั้นนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวครับรักษาสุขภาพนะครับ กรีดยางกับแบบนี้นะครับหนาวก็เลยมากรีด บ่ตั้งบ่ได้หรอกต้น อาจจะบ่เห็นตอนปักครับต้นนี่ ว่ามุมกล้องบ่ได้ครับ ตื่นมาแต่ประมาณ หกทุ่มครับผมนะ หกทุ่มหรือตีหนึ่งนี่แหละ ย่างครับ ไหลดีใช้ได้ครับเพราะว่าอากาศมันเย็น ช่วงนี้ สวนไหนก็จะออกทุกคนเนาะครับอากาศเย็นครับ เดี๋ยวจะสั่นแน่ล่ะครับ ถ้าช่วงกลางวันนี่ จะเห็นชัดดีครับกลางคืนก็แบบนี้แหละครับ เซียนกรีดยางฝีมือก็ มันกรีดเก่งอีหลีครับ ผมเบิ่งในคลิปหลายคนกรีดมีคนกรีดเก่งๆครับ ผมพยายาม เขาคอยกรีดแล้วก็บ่มีบาดมีแผลครับกรีดมันช้าๆเอียงมีดนิดนึง ก็ประมาณนี้แหละครับ ขออย่างเดียว มีดเฮาให้คมครับ รับมีดให้คม รับรองยางออกดีครับถ้ามีดคมน่ะ พยายามกรีดยางวางมือเสมอนิ่งๆยางก็ออกดีครับ อืม กล่องว่างวัฒนะ ท่าหนา ดินแดง ดินแดงท่าหนาผมจะท่าประมาณนี้นะครับช่วงนี้มันแห้งแล้วผมบ่ท่า ท่าที่ช่วงเขากรีดใหม่ประมาณนี้ จกมันเก็บไปขายรอบนี้จังสิท่าอีกรอบหนึ่งครับ ช่วงหน้าหนาวก็ท่าได้ก็ดีกันครับเพราะว่าแดดเผา เนื้อเยื่อจะเริ่มสิ ยุบครับ จิกมาส่ำใดสุดก็ส่ำนั้นแหละครับ ช่วงนี้ยางก็ ราคาดีครับ อืมกล่องก็สั่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบไปต้นนี้นะครับเพราะว่ากล้องสั่น เพราะมีคนถือให้ทั้งมันบ่ชัดเจนครับ ต้นสมบูรณ์ก็ออกหลายครับนี่ เกือบเต็มถ้วยครับมีดเดียว ช่วง มีดแรกหมู่ว่านครับ ตอกลิ้นก็บ่ต้องตอกเลยครับ ตอกแค่พออยู่ ยืนยาง ลมแห้งบ่ค่อยเข้าถ้วย วันนี้บ่ลมเท่าใดแต่อากาศเย็นครับ อย่างมานิดนึง ถ้าเราบ่ลอกออกแบบนี้มันกรีดบ่เข้าบ่ถึงท่อน้ำยางครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอ จบไปต้นนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม สวัสดีครับ